เอ้ยโยสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับจิมมี่748 ครับ วันนี้เราเอาเจ้านี่ครับ GPX DZ2 ครับ จับตกแต่งสวยงามแล้ว ไม่พอมือ นี่ครับ เรามาที่นี่ครับ JVTEC Shop เดี๋ยวให้พี่เจดูหน่อย ว่ามันทำอะไรให้มันแรงได้บ้าง โอเคไหมเดี๋ยวไปหาพี่เจกัน ไปกันเพื่อน
สวัสดีครับ
เฮ้ยพี่เจสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จิมมี่
พี่เจ วันนี้มีงานฝากหน่อย
มีอะไรรับใช้ครับ ได้ครับ
สวยไหมถามก่อนคำแรก
สวย รถอะไรอีกแล้ว
ตัวนี้ GPX DZ2 พี่ มันสวยแล้วแหละ แต่แม่งไม่พอมือพี่
สวยนะ
อยากแรงอ่ะอยากแรง
มันเป็นยังไงคือสวยแต่ยังไม่แรง
เออ คือคอนเซปต์คันนี้คือง่ายๆเลยพี่ อะไรนะ สวยหรูดูแพงและต้องแรงด้วย
อ่า อ่า
เดี๋ยวสาวไม่มองพี่ อย่าไปบอกปุ้ยนะ
อ่า
เดี๋ยว
<laughs> ก็คือจะมาทำแรง ตอนนี้คือสวยแล้วอาจจะสวยจริง
เอออยากทำแรง สวยแล้ว
สวยจริง สวยจริง
คืออยากให้มันสุดในทุกมิติ เรื่องของสวยเนี่ยแน่นอนอ่ะคันนี้เรารีวิวกันไปแล้วทุกคน
สวยสวย อ่า
นะครับคราวนี้อยากแรงไปไหนอะครับ นี่หาคนนี้ครับพี่เจ VTEC นะครับ
ไม่
ก็ดูให้หน่อยว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง
ทำอะไรได้บ้าง คันแรกเลยนะเนี่ย
คันแรกเลยใช่ไหม
รถ วิจัยเลย
ต้องลองนะพี่ ก็คือ
มีหม้อน้ำด้วย ใช้ได้
ต้องบอกงี้ว่าตัวรถเองเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าพี่เป็นช่างพี่รู้แล้วว่าเครื่องมันหน้าตาเป็นยังไงลักษณะไหนทำอะไรได้บ้าง
อืม
มันน่าเล่น
ครับ
และคิดว่าน่าจะทำง่าย
อืม
แล้วก็น่าจะถูกใจพวกเด็กๆวัยรุ่น
แต่รถเล็กนะ
อาจจะ
รถดูน่าขี่
รถน่าขี่นะ
ใช่
โอเค
รถเล็ก
เดี๋ยวเบื้องต้นยังไงกันก่อนดีพี่
ขึ้น dyno ก่อน
ดูม้านก่อนนะ
ของ ทุกคัน ลูกค้ามาหรือว่าใครก็แล้วแต่
อ่ะ
คือมันจะต้องเก็บเป็น pattern รถ standard ก่อนว่าแรงม้ามันมีเท่าไหร่
ครับพี่
แล้วเราทำไปเนี่ย มันได้ตรงไหน
อ่า
มันตอบโจทย์กับใครบ้าง
แล้วมันทำได้ขนาดไหน
ใช่
โอเค
อันนี้คือเราถามก่อนว่า แรงเนี่ย แรงอย่างเดียวขี่ใช้งานด้วย
ใช้งานด้วยดีกว่า
ใช้งานได้ด้วย
แบบออกทริปกับเพื่อนๆได้
แรงแรงด้วย
แรงด้วยแต่อาจจะไม่ต้องแรงสุดแบบเหมือนโอเพนไม่ต้องขนาดนั้น
อ่า อ่า
คือแบบอาจจะเป็นถ้าเทียบกับอีกแบรนด์หนึ่งก็อาจจะเป็นแบบ stage 2อะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดี
อ่า ก็ เอาเป็น pattern คือน้ำมันปั๊มหาเติมง่าย
ถูกต้อง
ลิ้นนอนใส่กรอง มีหม้อกรอง มีไส้กรอง เพื่อที่จะถนอมเครื่องยนต์
ใช่ ถูก
แล้วก็แรงกว่ารถเดิม เอาสักหนึ่งเท่าตัวพอไหม
ลองดูแล้วกัน
เห็นเขาบอกว่าเคลมมากี่ตัวรุ่นนี้
รู้สึกที่เรารู้มาเนี่ยก็คือคันนี้คือ14ตัวทุกคน
โรงงานเคลมมา 14 แรงม้า
เคมมาใช่14แรงม้าที่ 8,500 รอบทีนี้เนี่ยเพื่อนเดี๋ยวไปดูก่อนแล้วค่อยอธิบายแล้วกัน
เดี๋ยวเราไปขึ้น
นะ
dyno เราว่าจะได้ 14 แรงม้า ตรงไหมกับที่โรงงานบอก
ไหม ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้น dyno กันเลยอันดับแรกไปครับ
ได้เลยพี่เจไป
ตอนนี้เราก็ อยู่บน
ไดโน่
ไดโน่ที่เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็เมื่อกี้อย่างที่คุยกันไว้ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเราต้องรู้ก่อนว่ารถมันมีอะไรอยู่ตรงไหนเท่าไหร่
ก็ ใช่
เพื่อจะได้ปรับตั้งได้ถูกต้อง
ใช่ครับเราก็มาตั้งทรงก่อนดูที่ผมวัดตอนนี้คือแรงม้าแล้วก็ IF
ถูกต้องไหมพี่ อืม อืม
นะครับดูว่าโรงงานคิดหนึ่งผมรู้ก่อนเลยว่าโรงงานคิดอะไรมานะครับสองเราจะมาดูแรงม้า
อืม อืม
ที่โรงงานบอกว่า14แรงม้า
จริงไหม
ขึ้นมาอยู่ที่ dyno jet
อืม
จะเหลือกี่ม้า
เท่าไหร่
ไป
โอเค
ก็วัดแรงม้า
ครับผม
ลงพื้น แรงม้าลงพื้นเป็นที่เรียบร้อย
อืม
ไปดูกราฟแรงม้าตอนนี้แรงม้าเราอยู่ที่ 11.24 แรงม้าในขณะที่โรงงานเคลมมา
โอ้
14 แรงม้า
อ่า
โรงงานหลอกเราหรือเปล่าครับพี่จิมมี่อธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ต้องบอกงี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแรงม้าที่โรงงานเขาวัดมาให้เราเนี่ยจริงๆแล้วมันเขาไม่ได้วัดลงพื้นเขาวัดที่ตรงเพลาเข้าเหวี่ยงเลยโดยตรงที่แบบเปล่าๆเลยสตาร์ทเครื่องแล้ววัดเลยเพราะฉะนั้นน่ะแรงม้าแรงบิดมันจะเยอะกว่าเป็นธรรมดา
อืม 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 อืม
อันนี้คือหลักการการวัดแรงม้าของโรงงานไม่ว่าจะทั้งมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์
สากลทั่วโลก ทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับ
ยันเครื่องบินนะ เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันยังไม่มีเขาเรียกแรงม้าลงพื้นแต่สิ่งที่เห็นบนหน้าจอตรงนี้คือการวัดจริงที่วัดแรงม้าลงพื้นแล้ว
ทุก ใช่ครับ ลงพื้นผ่านระบบส่งกำลังแล้วผ่านล้อผ่านยาง
อ่า ก็คือ
นะครับ
เต็มระบบอ่ะ
ผ่านชุดขับเคลื่อนผ่านเฟืองท้าย
ถูก
เพราะนั้นแล้วจะถูกลดทอนไปประมาณที่ผมประเมินนะพี่จากรถทุกๆรุ่นประมาณ
อือฮึ
20-30%
อ่าฮะ
จากเครื่องมาสู่ลงพื้น
อ่าฮะ
นะครับซึ่งสมมติว่าเราหาย 30% ดูซิว่าโรงงานหลอกเราหรือเปล่า14แรงม้าใช่ไหมครับลบ
อือฮึ ใช่ครับ
30%
อ่า
14แรงม้าถ้าลบ 30% ก็จะอยู่ 9.8 เอง
9.8
14ถ้าเป็น20ลบ 20% 11.2
ใกล้เคียง
20%
ถูกต้องเอ้ยตรงเลยนี่หว่า
เห็นไหม ได้เลยเห็นไหมมันจะหายไป
ใช่
20% ครับจาก
อ่า
แรงม้าจากเครื่องไป
อ
ผ่านระบบส่งกำลังทุกๆรุ่นนะทุกๆรุ่นนะครับเพื่อนๆไม่ใช่แค่
ืม อืม ทุกรุ่น
GPX อย่างเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นน้องใหม่เลย
น้องใหม่เลย
อยากได้กี่ตัวครับจบวันนี้พี่จิมว่าไป อยากได้กี่ตัวครับ
โหตอบยากเลย 18 19เลยถึงไหม
รถเดิมๆเคยมีคนทำ top speed ยังครับได้เท่าไหร่
เคยมีไหม ยังไม่มีใครลง top speed มีแล้วประมาณ100 116 117
116 117ไม่ได้ตัดไปได้ต่อนั่งขับ
ใช่ใช่ใช่นั่งขับ
เป็นท่าขับปกติไม่ได้ racing
ถ้าขับปกติ ใช่ มันก็
โอเค
พวกนี้มันจะคัสเนี้ยคัส150 auto เนี่ยก็จะวิ่งแถวๆนี้แหละทุกรุ่นน่ะถูกต้องไหม
ครับ
แต่ถ้าปรับตั้งแล้วอ่ะโหเราเองอยากเห็นหน้าไมค์เหมือนกันนะเราอยากเห็นหน้าไมค์ที่แตะที่105ไม่รู้ได้เปล่า
เอา โอเคพี่จิมตั้งโจทย์ให้ผมนะครับก็คืออยากให้คันนี้วิ่ง150 อันนี้ผมปั่นบน
อืม
dyno ครับตอนนี้ รถคันนี้นะตัดเลยจริงๆนะครับ ที่ dyno ประมาณ120กว่า
อ่า
หน้าไมค์ประมาณ130นะจริงๆแล้วรถเดิมๆกว่าจะถึง
อืม
redline แล้วตัดประมาณ 130 standard นะครับแต่ว่าอาจจะบวกกับโหลดน้ำมันคนขับ
อืม 130 ครับ อืมหลายอย่าง
ค่านั่งนู่นนี่นั่น
อืม
ก็อาจจะได้110 120ก็เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นแล้วพี่จิมอยากเห็น150ในคันนี้
ธรรมดา อือฮึ
โอเค จะพยายาม
อยากได้ทุกคนอยากเห็นไหมครับ เดี๋ยวพี่เจจะลองทำให้ดูแต่ผมคิดว่าไม่น่าพลาดนะครับแล้วก็
เดี๋ยวลองดู
มาดูกันครับว่ามันจะได้ไหม150เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฝากไว้ด้วยครับกับ JVTEC Shop ครับฝากไว้ด้วยครับพี่เจขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ